สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ นี่จะเป็นชุดของแถมของสะสมหมีน้อยแคร์แบร์นะครับทุกคนวันนี้ผมได้มา 3 อย่าง 3 แบบด้วยกันนะครับ นี่ครับ อย่างแรกนะครับ จะเป็นชุดเล็บหมีน้อยแคร์แบร์นะครับ มี 6 แบบให้สะสมนะครับผมนี่ครับ เป็นของ BIGONE OK นะครับ นี่ครับ น่ารักดีนะครับผม ต่อมาอันที่ 2 ครับ จะเป็นกระปุกลูกอมเคี้ยวหนึบ ลายแคร์แบร์นะครับผมเห็นมันน่ารักดีนะครับผม Limited Edition นะครับ ผมก็เลยซื้อมาด้วยนะครับ 1 อันนะครับผมนี่ครับ น่ารักดีนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ จะเป็นแคร์แบร์ Surprise Diamond นะครับ เพชรแคร์แบร์นั่นเองนะครับผม ก็คล้ายๆไข่เซอร์ไพรส์นะครับ แต่อันนี้จะเป็นรูปแบบเพชรนะครับ เป็นหมีน้อยแคร์แบร์นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันครับว่าด้านในมีอะไร เรามาดูที่อันแรกครับ อันแรกนะครับผมแคร์แบร์ BIGONE OK นะครับ ชุดเล็บปลอมนะครับผม สุดน่ารักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ชุดเล็บสุดน่ารักมี 6 แบบให้สะสมนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ น้องๆหนูๆนะครับ สาวน้อยทั้งหลายคงชอบนะครับผม เอามาติดเล็บน่ารักน่ารักกันนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ เรามาชมกันครับผม นี่ครับ แกะออกมาแล้วครับ เรามาดูกันเลยครับ ผมเลือกมาเป็นอันสีม่วงนะครับผมนี่ครับผม โอ้ออกมาแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ลายหมีน้อยแคร์แบร์หมีน้อยตัวสีม่วงนะครับ นี่ครับน่ารักดีนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูสักอันหนึ่งนะครับแกะยังไงนะอ๋อเป็นพลาสติกครอบอีกทีนะครับผมนี่ครับ ออกมาแล้วครับผม น้องๆหนูๆ คุณหนูทั้งหลายคงชื่นชอบกันไม่ใช่น้อยเลยนะครับเอามาติดเล็บน่ารักน่ารักกันนะครับผมนี่ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นกาวนะครับ สามารถติดได้เลยนะครับผมนี่ครับ หรือใครจะซื้อไปเก็บสะสมก็ได้นะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับผมแล้วก็มีซองลูกอม1ซองนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผ่านไปครับอย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อมากันเลยครับอันนี้ก็คือกระปุกของลูกอมเคี้ยวหนึบแคร์แบร์นะครับ ผมเห็นมันน่ารักดีนะครับ เป็นลายหมีน้อยแคร์แบร์เป็น Limited Edition นะครับ เก็บสะสมได้ครับผมเลยซื้อมานะครับด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นลูกอมเม็ดเล็ก ๆ นะครับ นี่ครับหลายสีสันเลยครับ รสผลไม้นะครับผมนี่ครับ น่ารักดีนะครับ สามารถตั้งโชว์ได้นะครับ เมื่อกี้ลูกอมหมดแล้วนะครับผมLimited Edition ครับ ต่อมาครับ นั่นก็คือ เพชรแคร์แบร์นะครับ Surprise Diamond นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับว่าด้านในเราจะได้เป็นอะไรกันบ้างนะครับ เราต้องมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ของแถมเป็นแคร์แบร์อะไรกันบ้างนะครับ ด้านในแกะออกมาแล้วครับ ก็จะเป็นรูปแบบเพชรนะครับ แกะออกมาแล้วครับผม โอ้นี่ครับ นี่ครับถุงลูกอม1ซองนะครับผมแล้วก็ได้เป็นนี่ครับแม็กเน็ตนะครับ นี่ครับแม็กเน็ต หมีน้อยสีชมพูนะครับผมนี่หมีน้อยแคร์แบร์สีชมพูนะครับ แล้วก็ได้เป็นสติ๊กเกอร์อีก1ใบนะครับผมอ้าว2ใบครับทุกคน นี่ครับสีฟ้านะครับหมีน้อยสีฟ้านะครับนี่น่ารักดีนะครับนี่ก็จะเป็นใบรายการนะครับ ว่ามีอะไรแถมใน Diamond Surprise กันบ้างนะครับมีพวงกุญแจมีตาปั๊มมีแม็กเนตนะครับมีสติ๊กเกอร์นะครับมีปากกานะครับแล้วก็มีคลิปหนีบนะครับผม paper clip นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับผมเราก็ได้มาเป็นแม็กเนต1อันนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์2แผ่นนะครับผม น่ารักดีนะครับน้องๆหนูๆคนไหนที่ชื่นชอบแคร์แบร์นะครับคงถูกอกถูกใจกันไม่ใช่น้อยเลยนะครับนี่ครับขออันนี้จะเป็นของ BIGONE OK นะครับผม นี่ครับเป็นชุดเล็บนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกอมเคี้ยวหนึบนะครับแล้วก็ เซอร์ไพรส์ Diamond แคร์แบร์นะครับต้องมาลุ้นของสะสมกันครับสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับวันนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ